หากใครได้ผ่านไปแถวถนนพรหมเทพ ข้างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จะต้องแปลกใจกับเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งที่มีต้นโพขนาดใหญ่ขึ้นโอบแรกๆอาจจะดูเป็นที่แปลกตา แต่ล่าสุดชาวบ้านเกรงกลัวว่าจะทำให้เกิดไฟฟ้ารั่ว เป็นอันตรายต่อประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน มีเรื่องนี้มาให้ติดตามครับ หลังจากที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับแจ้งจากคุณนพดลว่ามีต้นโพขึ้นโอบเสาไฟฟ้า เสี่ยงไฟฟ้ารั่ว ทีมงานศูนย์จึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าเสาไฟฟ้าณจุดที่แจ้ง มีต้นโพขนาดใหญ่ ขึ้นโอบเสาไฟฟ้าจนเกือบมิด โดยบนยอดเสามีมิเตอร์ไฟฟ้าติดตั้งอยู่ ต้นโพได้เบียดทั้งสายไฟฟ้าและเสาไฟฟ้า จนผิดรูป ยิ่งช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝน จึงเป็นที่หวั่นใจของประชาชนที่ผ่านไปมา ว่าจะโดนไฟฟ้าช็อตได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรมาแล้วครั้งหนึ่ง ทางศูนย์จึงประสานไปที่คุณเกรียงไกรศรีธรรม หัวหน้าแผนกปฏิบัติการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งรับเรื่องและแจ้งว่าจะให้เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าออกไปตรวจสอบ พร้อมดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วน และล่าสุดคุณนพดลได้แจ้งความคืบหน้าว่า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการตัดต้นโพที่โอบเสาไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน จึงขอขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดอุบลราชธานี ที่ดำเนินการแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน